วิธีลงทะเบียนพักชำระหนี้ธกสผ่านแอป BAAC Mobile มี หก ขั้นตอนไปดูรายละเอียดในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะพาไปดูหน้าตาวิธีการลงทะเบียนการพักชำระหนี้ สาม ปีของธกสค่ะ ซึ่งจะเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก เวลา สิบสอง นาฬิกา ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกเจ็ด นะคะ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนต่างๆ นี้ THANYARAT ได้มาจากเพจ Facebook ธกส BAAC Thailand ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปสมัคร สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก่อนมี สาม อย่างด้วยกันค่ะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ สาม แอป BAAC Mobile ของธนาคารธกส สำหรับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store Google Play และ App Gallery ค่ะ ไปดูขั้นตอนการสมัครกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่มีแอป ให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ ให้เปิดแอปขึ้นมาค่ะ ให้เลือกมาตรการพักชำระหนี้ สำหรับใครที่มีแอปอยู่แล้วนะคะ ให้เลือกคลิกบนแบนเนอร์ด้านบนสุดเลยค่ะ จะอยู่ตรงนี้ หน้าต่อไปค่ะจะเป็นรายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ให้ท่านอ่านให้เข้าใจนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง ให้กดคำว่าเริ่มต้นจากนั้นท่านจะเข้าสู่หน้ากรอกข้อมูล ให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ จากนั้นกดตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ จากนั้นข้อมูลที่เรากรอกไปค่ะจะแสดงขึ้นมา ซึ่งในหน้านี้เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะ ก็สามารถแก้ไขได้โดยกดคำว่ากลับไปแก้ไข แต่ถ้าตรวจสอบข้อมูลแล้วว่าถูกต้องสามารถกดคำว่ายืนยันได้เลยค่ะจากนั้นให้ท่านรอประมวลผลนิดนึง ถ้าใครมีสิทธิ์จะได้ข้อความสีเขียวว่า แสดงความประสงค์สำเร็จ จากนั้นให้ท่านรอเจ้าหน้าที่โทรกลับมา เพื่อนัดวันเวลาไปยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้อง พร้อมผู้ค้ำประกันด้วย ในวันที่ธนาคารโทรมาให้ท่านสอบถามด้วยนะคะ ว่าจะต้องเตรียมคนค้ำประกันกี่คนสำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการนะคะ จะขึ้นข้อความสีแดงว่าท่านไม่ได้รับสิทธิ์ หากท่านสงสัยสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ห้าห้าห้า ศูนย์ห้าห้าห้า ค่ะและนี่ก็คือข้อมูลวิธีการลงทะเบียนสำหรับคนที่ต้องการลงทะเบียนพักชำระหนี้ สาม ปีค่ะ เขาจะเริ่มให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม เวลาเที่ยงขึ้นไปนะ สำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ